สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวติ๊กบ้านนา ชาแนล นั่งไปนั่งมากะสิหิวๆ พี่น้อง ก็เลยมาเก็บหมากงิ้วไปตำอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาก็ปอกเปลือกเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาปอกเปลือก ปอกเปลือกหมากงิ้วก่อนพี่น้อง ปอกเปลือกหมากงิ้วแล้วก็ล้างน้ำ ปอกเปลือกให้มันสะอาดเนาะพี่น้อง แล้วก็ล้างน้ำพอละ แล้วก็ได้เอาหมากงิ้วมาสับๆๆ เนาะพี่น้อง สับๆ แล้วก็สับมันให้มันละเอียดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีเรื่องสับสนวุ่นวายจักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคลิปของสาวติ๊กผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้อง ก็ขอโทษ ประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ ติ๊กก็สับหมากงิ้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สับหมากงิ้วแล้วก็ฝาน ฝานเด้อพี่น้อง แล้วก็ฝาน รู้สึกว่ามื้อนี้รู้สึกว่าหิวๆ ส้มหมากงิ้วเนาะพี่น้อง ก็มาตำ ตำ ตำแล้วบัดนี้ฝาน ฝาน ฝานแล้วพี่น้อง ฝานแล้วก็ฝานให้มันละเอียดเด้พี่น้อง จั่งเฮาตำมันจั่งบ่โก่งบ่คิงเนาะพี่น้อง แล้วก็เก็บมีดเก็บตอกให้มันละเอียดเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาแล้วบัดนี้พี่น้อง คือขาดบ่ได้ก็คือน้ำอุ่นเนาะพี่น้องเนาะ น้ำอุ่นแล้วก็ปอกมะขามแช่ไว้เนาะพี่น้อง ปอกมะขามแช่ไว้ ปอกมะขามแช่ไว้แล้วก็สาวติ๊กก็แช่เอาน้ำปลาร้าใส่นำแน่เนาะพี่น้อง น้ำก็ต้องเอาเป็นน้ำต้มสุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเฮากิน เพื่อเฮาบ่อยากให้เจ็บท้องเนาะพี่น้อง ก็คือเมื่อก่อนนี่เขาตำ คือเมื่อก่อนนี่เขาต้มเหล้าเนาะพี่น้องเนาะ ต้มเหล้าแล้วสาวติ๊กก็เลยไปขอขี้เหล้ามา ก็ได้มะขามมานี่ ช่วงนี้คือเขาเซาต้มแล้วเนาะพี่น้อง เขามีงานจัดงานจัดสรร เขาใส่แต่พวก เขาใส่แต่เบียร์ลาวเนาะพี่น้อง เหล้าขาวก็บ่ค่อยจะมีเท่าใดเนาะพี่น้อง สาวติ๊กก็เลยสร้างมาเฮ็ดเป็นขี้สั่วขี้หลัวเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มาจี่ปลาร้าเนาะพี่น้อง ปลาร้าปลากระเต้าเนาะพี่น้องเนาะ คือภาคเหนือภาคใต้ ภาคใต้เนี่ยเขากินปลาร้าเด้พี่น้อง เขาจี่ก่อน เอามาตำเด้พี่น้อง บัดนี้ มาตำเสร็จบัดนี้สาวติ๊กก็มาป่นหมากพริกเนาะพี่น้องเนาะ ป่นหมากพริกก็ใส่เข้าไปได้คือผงชูรสเนาะพี่น้อง เกลือใส่ไปลงไปพี่น้อง มักหลายสักลาบ มักหลายใส่หลาย แซ่บหลายพี่น้อง ก็ตำ ตำ ตำเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สาวติ๊กก็เฮ็ดตามภาษาสาวติ๊กนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ไปอยู่มาก็เป็นสิหิวๆ เนาะพี่น้องเนาะ เหงาหงอยอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยัง ตื่นมากินข้าวนอน กินข้าวนอน กินข้าวนอน นึ่งข้าวเป่าไฟ มาเท่านั้นชีวิตของสาวติ๊กแต่ละวันเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เอามะขามเปียกใส่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ต้องใส่ แล้วก็โคลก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  แล้วก็เยาะๆๆๆๆ เนาะพี่น้องเนาะ ເອົາລະ ຕໍ່ແລ້ວກໍເອົາໝາກງິ້ວໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ໝາກງິ້ວທີ່ເຮົາສັບຕຽມໄວ້ຫັ້ນນະເນາະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວກໍເຮັດ ໄດ້ບັດນີ້ເຮັດຕາມພາສາບ້າໆບໍໆຂອງສາວຕິກນັ້ນແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ຈັ່ງໃດກໍຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມແດ່ເດີ ກົດໄລ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ກົດຕິດຕາມທາງຊ່ອງສາວຕິກບ້ານນາ ຊາແນວແດ່ເດີພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນຫຼາຍທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງຄລິບຂອງສາວຕິກບ້ານນາ ຊາແນວ. ຂໍຂອບຄຸນຈາກອົກຈາກໃຈ ສາ ຈາກອົກຈາກໃຈຈິງໆນະພີ່ນ້ອງເດີ. ຂໍຝາກຕິດຕາມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຕິກ. ອັນນີ້ເອົານ້ຳຕົ້ມໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເອົານ້ຳຕົ້ມໃສ່ ແຕ່ໄດ້ມີຂີ້ຝຸ່ນເຮົາກໍຕັກອອກໄປເນາະພີ່ນ້ອງ. <laughs> ສາວຕິກກໍໃສ່ໄປໃສ່ໄປ ຄົນໆ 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 ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ຄົນໆ ແລ້ວກໍສາວຕິກກໍໃສ່ໄປໃສ່ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ຄົນໆ ແລ້ວກໍໃສ່ໄປໃສ່ໄປນະບັດນີ້. ໂອ້ ກໍສັບສົນວຸ່ນວາຍນຳລູກຊາຍແດ່ພີ່ນ້ອງ ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ກໍສັບສົນ. ຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືຕົ້ນຫອມເດ້ພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນຫອມມັນໃສ່ແບບເຮົາສວນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຫ້ມັນຫອມນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃສ່ພີ່ນ້ອງກໍຂ່າ ແລ້ວກໍໃສ່ ແລ້ວກໍຄົນໆ ຄົນໆ ພີ່ນ້ອງ ຄົນໆ ໃສ່ຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືເຂົ້າຂົ້ວເດ້ພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າຂົ້ວໃສ່ໃຫ້ມັນຫອມນະພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າຂົ້ວນີ້ໃສ່ໃຫ້ມັນຫອມເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າຂົ້ວນີ້. ຕິກກໍໃສ່ໄປ ໃສ່ໄປ ໃສ່ໄປ ບໍ່ພໍກໍໃສ່ໃໝ່ ບໍ່ພໍກໍໃສ່ໃໝ່ຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊີມ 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 ແລ້ວກໍໃສ່ໃໝ່ຈັ່ງຊີ້ນະ. ຕິກກໍຊີມນະພີ່ນ້ອງ ມັນເຊື່ອລາວວ່າບໍ່ຂາດ ບໍ່ພໍເກືອເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ພໍເກືອໃສ່ລົງໄປ ບໍ່ພໍແປ້ງນົວກໍໃສ່ລົງໄປ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍ ມັກໃດກໍໃສ່ເອົາໄປ. ເຮົາເຮັດກິນເອງຫັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຊື້ໄປຫາເຂົາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ໝາກງິ້ວກໍເຕັມຕົ້ນຢູ່ນະພີ່ນ້ອງ. ລາວວ່າຂາດອີ່ຫຍັງເນາະ ຂາດອີ່ຫຍັງເນາະ. <laughs> ຕົວນີ້ກໍຈະຂາດຜົງຊູລົດເພິ່ນວ່າ ເອົາໃສ່ໄປພີ່ນ້ອງ ຈັດໄປ. ຂາດໄກ່ ໂອ້ຍ ສາວຕິກກໍເຮັດມົ້ວພໍຊົ່ວໄປເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. <laughs> ຂາດເຂົ້າຂົ້ວອີກເດ້ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ບໍ່ຄືຊິບໍ່ແຊບ ບັດນີ້ ຈັ່ງໃດເນາະບັດນີ້. ບັດນີ້ລາວກໍເຮັດໄວ້ແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ແຊບ ຊີມ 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 ແຊບແລ້ວ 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 ເພິ່ນວ່າເດ້ບັດນີ້. ສົງໄສແຊບ ຜ່ານແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍຜ່ານແລ້ວກໍເທລົງ ເທລົງໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ເທລົງຖາດລົງໄປ ແລ້ວກໍໂຊໜ້າຕາເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ວ້າຍ ສາວຕິກກໍເຮັດ ຕາແຊບ ພີ່ນ້ອງ ນ້ຳລາຍແຕກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າສາວຕິກກໍກິນຄູ່ມື້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຂາດບໍ່ໄດ້ຄືວ່າຕົ້ນຫອມໂຮຍໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ມັນຫອມຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແລ້ວເຂຍ່າ ເຂຍ່າ ຄົນໆ ຄົນໆ ໃສ່ກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ມັນເຂົ້າເນື້ອ ຊຶມເນື້ອຊຶມນ້ຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັດນີ້ກໍມາເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ມັນໜ້າກິນຂະໜາດໃດ ຂີ້ຫຼົວຂອງສາວຕິກເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕຳຂີ້ຫຼົວ ຕຳຕົ້ນຫອມໃສ່ໝາກງິ້ວ ກໍຂາດບໍ່ໄດ້ກໍຄືລູກຊາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມານັ່ງກິນນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບັດນີ້ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນຂີ້ຫຼົວຂີ້ເຫຼົານຳກັນ. ໂອ້ຍ ແຊບໆ ສາວຕິກກໍມາເດີ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ ບໍ່ວ່າຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກ ເປັນພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ບໍ່ວ່າຢູ່ໃກ້ຢູ່ໄກ ເປັນພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນຂີ້ເຫຼົານຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ.
แซ่บนัว แซ่บนัว สาวติ๊กก็กิน กิน กินเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวติ๊กก็มักกินแบบนี้แน่นะพี่น้อง สาวติ๊กก็กินง่ายอยู่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ มักกินแบบธรรมชาติธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ อยากสังสาวติ๊กก็หากินในเฮือนในบ้านในเฮือนในครัวนี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ ลาวว่าแซ่บแฮง แซ่บ ซดเอา ซดเอา อยาก มื้อนี้รู้สึกว่าสิอยากๆ เด้พี่น้อง หิว ตื่นแต่นอนแล้วก็เป็นสิหิวเนาะพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง แซ่บแฮง บ่มีหมู่คู่กินเด้พี่น้อง สาวติ๊กก็อยู่โตคนเดียว กินแบบเงียบๆ แบบนี้ล่ะ สาวติ๊กก็ตื่นแต่นอนขึ้นมาอยากกินขี้เหล้า เสื้อผ้าก็ยุ่งยาวซาวๆ มือไปจักหน่อยพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ขอโทษขออภัยผิดพลาดประการใดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้สาวติ๊กเด้อพี่น้องเด้อ ไก่ก็ซองเนาะพี่น้อง ไก่ก็อยากเพราะไก่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ดังใจพี่น้อง สาวติ๊กก็ซดไป ซดไป ซดไปพี่น้อง ซดสักวาดสักวาดใส่ ลูกก็สอดสอดพี่น้องเอ้ย กินนำแม่ กินนำ กินให้มันหมด กินให้มันหมดไวๆ กินให้มันหมดไวๆ เพิ่นว่า ซดเอา ซดเอา อิ่มพี่น้อง กินแล้วก็อิ่ม รู้สึกว่าอิ่ม อิ่มพี่น้อง ส้มก็ส้ม ส้มก็ โอ้ บาดนี้ก็ละ บาดนี้พี่น้องเอ้ย จกจก